ห้ามถ่ายรูปครับ
อย่าแล้วใส่ใส่ใส่ นะ
ห้ามห้ามถ่ายรูป
ใส่เถอะนะ
ห้ามเอารูปไปออกนะครับมันไม่ดีต่อพี่ผม ใครมีปัญหา
โอ้โห แล้วคนตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเพิ่งพี่ใครมีปัญหามาเคลียร์กันได้
ฮะ เออ เคลียร์กับโซ่เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ผมบอกแล้วนะครับห้ามเอาไปลงครับ ถ้าใครลงมีเรื่องกันครับ ถ้าใครลงนะครับ ผมจะลง
สภาพไม่ลงคน สภาพมันลงคนแรกเลยเนี่ยดูจากหน้าตาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ถ้าใครลง ผมจะลงไปหอมแก้ม
จะพูดอย่างนี้พี่ก็ก็ให้เขาลงเถอะโซ่ พูดอย่างนี้ก็ให้เขาลงไปเถอะ นะ
เพียร์
ฮะ
เพียร์ผมว่าเพียร์แต่งชุดนี้มันเหมือนเป็นนักกีฬาไปหน่อยพี่มันดูแมนไปหน่อยพี่
ทำไมอ่ะ
ผมอยากเห็นพี่เป็นผู้ชายที่เอ่อสุภาพบุรุษ
พี่ก็เป็นอยู่แล้วนะ
อยากเห็นเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็แต่งตัวสูทเท่ๆอะพี่
ก็เป็นอยู่แล้ว ก็แต่งมาเยอะแล้ว
เดี๋ยวผมพาพี่ไปเปลี่ยนชุดดีกว่าป่ะ
โอ้โหโอ้โห
ไปไปไป
เอาไปไปไป